โรงแรมเซ็นทาราหาดใหญ่ อิ่มอร่อยกับหลากหลายเมนูแบบครบครัน ที่ชั้น 6 โรงแรมเซ็นทาราหาดใหญ่ ห้องอาหารเสน่หา พบกับอาหารหลากหลาย ทั้งอาหารไทยต้นตำรับรสชาติถึงใจ และอาหารนานาชาติน่าลิ้มลอง ที่คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพเยี่ยม มาปรุงอย่างพิถีพิถัน อาหารอร่อยในห้องปรับอากาศนั่งสบาย พร้อมต้อนรับผู้มาเยือนหาดใหญ่ ด้วยบริการที่เป็นมิตร ตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงค่ำ ทุกวัน 6 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่ง ห้องอาหารจิงเจอร์ บุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่น อิ่มอร่อยแบบจุใจ อาหารสดใหม่ บรรยากาศดี 5 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่ม ที่ชั้น 6 โรงแรมเซ็นทาราหาดใหญ่ และผ่อนคลายยามค่ำคืนกับ Skylight Lounge เพลิดเพลินกับเครื่องดื่มและเสียงเพลงที่ดีที่สุด 1 ทุ่มถึงตี 1 สำรองที่นั่งโทร 074 352 222